มีแนวใหม่เนี่ยมีแต่มืดกันเก่านี่แหละแจ้งกันเก่านี่แหละ แต่เว้นกันหน่วยเก่านี่แหละ อันซุมมันใหม่คือความรู้คือความเห็นคือความเข้าใจในธรรมในซุมมันใหม่มัน เออมันใหม่ เออมันใหม่ได้
เราได้เป็นเจ้าของบุญ คิดนึกขึ้นมาก็เหมือนน้ำบุญ คิดนึกขึ้นมาก็เหมือนน้ำบุญชุ่มเย็นและเป็นสุขชื่นฉ่ำดื่มด่ำ เออเป็นอาหารหล่อเลี้ยงใจเรียกว่าอาหารภายใน ฉะนั้นพวกเราอย่าทิ้งอย่าขว้างบุญ ที่เราสรรสร้างเอาไว้มันระลึกถึงความดีของตน ที่กระทำบำเพ็ญมาและระลึกนึกขึ้นมาแล้วฉ่ำใจเออนั่นแหละระลึกเรื่อยๆมันเขี่ยก้างทิ้ง คิดนึกขึ้นมามันเสียดแทงมันตำใจเออความคิดประเภทนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเขี่ยทิ้งเราอย่าไปคิดอย่าไปนึกอย่าไปถือขึ้นมาเพราะว่ามันเล่ามันร้อน เราเป็นคนฉลาดเราเป็นคนฉลาดเราไม่ได้กินก้าง เราเลือกกินแต่เนื้อเพราะว่าเนื้อปลากับก้างปลามันอยู่ด้วยกัน ความคิดที่ดีกับความคิดที่ไม่ดีมันก็อยู่ด้วยกันแต่จิตมันโง่มันเป็นผู้รับเหมาเด้ คิดนึกขึ้นมา ก็เป็นเหมาว่าเราทั้งหมด เป็นเราทั้งหมด เป็นเราทั้งหมด ฉะนั้นวันนี้ฝากกุศลจิตเอาไว้บุญ